ทำง่ายครับ ทำง่ายเรียนก็ง่ายไม่ยาก กับเค้ก ถ้ามีใจรักหรือว่ามีความสนุกกับมัน หมุนด้านซ้ายรอบหนึ่ง รอบหนึ่งแล้วก็หมุนด้าน เก็บลายนะครับจะเป็นกลีบที่1กลีบที่2กลีบที่3แล้วก็กลีบที่4นะครับจะได้ดอกกุหลาบที่ กำลังวัยขบเพาะ ครับ ยังไม่บาน เดี๋ยวจบจากตรงนี้แล้วก็จะเป็น ตัวสีฟ้าแต้มอีกที เป็นสีฟ้าสีฟ้าจะใช้หัวเล็กนิดนึง เหมือนเดิมครับหมุน หนึ่งรอบ หัวเล็กจะทำยากหน่อยนะครับ เหมือนหัวใหญ่ หัวใหญ่จะ บีบง่ายแต่หัวเล็กนี่ ข้อเสียข้อดีคือมือเราจะนิ่งนิ่งที่สุด นะครับจะเป็นดอกเล็ก ส่วนปลายของมันดอกเล็ก ก็เอามาลงตรงช่องว่าง ก็จะเป็นสีฟ้า ฟึบ สวยๆพื้นที่เล็กก็ยิ่งต้องทำให้มันเล็กลง จะเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ ตั้งไว้ตั้งมือไว้แล้วก็หมุนด้วย ตัวนี้เราจะหมุนนะตัวนี้เราไม่ต้องหมุนตัวนี้จับอยู่เฉยๆแล้วก็บีบครีมลงไปแล้วก็หมุนด้วยตัวนี้ตาม
อะไร
นะครับ
อะไร
ครับเป็นดอกเล็กๆลงตรงช่องว่าง เหมือนกันครับถ้าอยากได้ดอกเล็กก็ หมุนสั้นๆ แค่นี้ก็เป็นดอกเล็กแล้ว แล้วเราก็เอามาลง ตรงช่องว่าง จะได้กุหลาบสวยๆ เป็นเค้กกุหลาบ ดอกเล็ก ตั้งมือให้สูงแล้วก็หมุน ก็จะได้ดอกเล็ก ตัวนี้จะต้องเก็บรายละเอียดของงานตอนจะจบ